ที่เป็น พุทธศาสนิกชนก็ดี ญาติโยมสาธุชนที่เป็น เพื่อนร่วมโลก ไม่ว่าจะอยู่ ในศาสนาไหน จะอยู่ใน ประเทศใดหากได้รับชมรับฟัง รายการธรรมะรับอรุณ ซึ่งเป็นรายการที่ นำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ ทางสื่อออนไลน์ พระพุทธศาสนานั้น เป็นศาสนา ที่พระพุทธองค์ หรือสมณโคดม พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของศาสนาพุทธนั้น ได้ ก่อตั้งขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ของมวลมนุษยชาติ ดังที่เราทราบว่าศาสนา ในโลกนี้จัดเป็นสองประเภทใหญ่ๆ หนึ่งคือศาสนาฝ่ายเทวนิยม ศาสนาที่ นับถือเทพเจ้า ไม่ว่าจะเป็น พระอินทร์พระพรหม เป็นเทพสูงสุด อยู่บนสวงสวรรค์ อันนั้นเรียกว่าศาสนาฝ่ายเทวนิยม ส่วนศาสนาอีกประเภทหนึ่ง เป็นศาสนาฝ่ายอเทวนิยม ไม่ได้เอาชีวิต ไปฝากไว้กับเทพเจ้า แต่เป็นศาสนาที่สามารถฝึกหัด ปฏิบัติตน กำหนดชีวิตของเราเองด้วย พฤติกรรมคือการกระทำของตนเอง มีศาสนาพุทธเป็นต้น เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ จึงเป็นศาสนาของมนุษย์ โดยมนุษย์และก็เพื่อมนุษย์ เป็นศาสนาของมนุษย์ ก็คือศาสนาที่ มนุษย์เราเนี่ย ก่อตั้งขึ้น เป็นศาสนาที่ ฝึกหัดปฏิบัติตน จนได้ รับความสุขสูงสุดที่ได้เรียกว่าพระนิพพาน โดย มนุษย์เองเป็นผู้ก่อตั้งนั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประสูติในสถาบันกษัตริย์ ชื่อว่าสิทธัตถกุมาร ฝึกหัดปฏิบัติตน จนได้สำเร็จ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระชนมายุ 35 ปี แล้วก็นำเอาพระพุทธศาสนา หลักคำสอนของพระองค์ ที่ได้ ทรงค้นพบ คืออริยสัจสี่เป็นต้น มาเผยแผ่ สู่มวลมนุษยชาติ เพื่อความสุขความเจริญของมนุษย์ทุกคน ศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาของมนุษย์ คือมนุษย์ก่อตั้งขึ้น โดยมนุษย์เอง ก็คือมนุษย์ฝึกหัดปฏิบัติตน นั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ รับถ่ายทอดมาจากเทพเทวาองค์ใด แล้วก็เพื่อมนุษย์ จึงนำเอาหลักคำสอนนั้นมาสั่งสอนให้มนุษย์ประพฤติปฏิบัติ เพื่อเกิดความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้น ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าจึงเป็นบุคคลมงคลต้นแบบ แล้วก็มีพุทธสาวก พระอรหันตเจ้า ทั้งหลายมีพระสารีบุตรโมคคัลลานะ พระอานนท์ ก็เป็นบุคคลมงคลต้นแบบ นอกจากนั้นยังมีอุบาสกอุบาสิกา ที่ เป็นบุคคล ตัวอย่างในการดำเนินชีวิต ถ้าเราศึกษาเรื่องราวของพระพุทธศาสนา เราจะพบคำตอบในการดำเนินชีวิตแทบทุกประเภท เพราะบุคคลตัวอย่างในครั้งสมัยพุทธกาลมีชีวิตอยู่จริงๆ แล้วก็ใช้หลักธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการดำเนินชีวิต ให้เกิดความสุขความเจริญได้จริงๆ ชีวิตของคนในสมัยครั้งพุทธกาลเป็นอย่างไร ชีวิตของคนในปัจจุบันนี้ ก็ไม่ต่างกัน เราจะเห็นได้ว่า ตัวอย่างของการดำเนินชีวิต เป็นชีวิตที่เราเอามาใช้ได้ในปัจจุบันจริงๆ เช่น คนที่มีลูกดื้อ ในปัจจุบันนี้ ในสมัยครั้งพุทธกาล บางคนก็ เข้าวัดทุกวัน มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด แต่ลูกหลาน ไม่เข้าวัด ไม่สนใจเรื่องศาสนาก็มี บางคน ครอบครัวเป็นพระอริยะ ลูกหลานออกบวชหมด แต่ มารดา แม่ ไม่นับถือพระพุทธศาสนาก็มี บางคนตัวเอง เป็นพระอริยบุคคล เป็นโสดาบันชั้นต้น ไปแต่งงานได้สามีที่ไม่นับถือพระพุทธศาสนา ไปอยู่ในท่ามกลางของ คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นลัทธิอื่นนับถือศาสนาอื่น ก็มี เพราะฉะนั้น ชีวิตของคนในสมัยครั้งพุทธกาล ก็เป็นแบบอย่างทางดำเนินชีวิต ให้กับคนในยุคปัจจุบัน นำเอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้า มาประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่ มนุษย์ ตั้งขึ้นมาก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงชื่อว่าศาสนาของมนุษย์โดยมนุษย์ แล้วก็นำเอาหลักคำสอนที่มีอยู่จริงๆ เป็นประสบการณ์ชีวิตของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ประสบด้วยพระองค์เอง บ้าง เป็นประสบการณ์ของชีวิตพุทธสาวก ทั้งภิกษุสงฆ์ ทั้งอุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นประสบการณ์ตรงจากชีวิตของท่านเหล่านั้น เป็นตัวอย่างให้เรานำมาใช้ได้ในปัจจุบัน คนที่มีลูกดื้อ ให้นึกถึงในอนาถปิณฑิกะเศรษฐี อนาถปิณฑิกะเศรษฐีนั้น เราได้ยินชื่อ เรา คุ้นหู เพราะท่านนั้นเป็นอุบาสกผู้ได้รับการแต่งตั้งจากพระพุทธเจ้า ว่าเป็น ผู้เป็นเลิศของอุบาสกทั้งหลายในเรื่องของการให้ทาน ทายก ผู้ให้ทานที่เป็นเลิศ เพราะอนาถปิณฑิกะเศรษฐีนั้น ได้สร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าชื่อว่าวัดเชตวัน ทำบุญโดยไม่หวังผลช่วยคนโดยไม่เอาหน้า สร้างวัด54 โกฏถ้าเป็นปัจจุบัน1 โกฏ เทียบได้กับเงิน10 ล้าน54 โกฏก็คงประมาณสัก540 ล้าน ของเงินในสมัยนั้นถ้าเป็นสมัยปัจจุบันก็ หลายพันหลายหมื่นล้าน โดยไปหาซื้อที่ซื้อผืนดิน ก็ไปได้ที่อันสัปปายะ ไม่ห่างหมู่บ้านนักไม่ใกล้หมู่บ้านนัก สถานที่ที่จะสร้างวัด ต้องเป็นสัปปายะต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของภิกษุสงฆ์องค์สามเณร จะสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า ก็หาสถานที่อันเป็นสัปปายะ ไม่ใกล้หมู่บ้านนักถ้าใกล้หมู่บ้านเกินไปก็จะ พลุกพล่านด้วยผู้คน ไม่เป็นสัปปายะต่อการปฏิบัติธรรม ไม่ห่างไกลชุมชนหมู่บ้านนัก ถ้าห่างไกลเกินไป การขบการฉัน ก็จะไม่เป็นสัปปายะ เดินบิณฑบาตก็ยาก ก็หาที่สัปปายะ ไปชอบใจที่ของพระเจ้าเชษฐ์ ซึ่งเป็นเจ้าชายในแคว้นสาวัตถี ก็ขอซื้อ เจ้าเชษฐ์ไม่อยากขาย ก็เลยตัดความรำคาญ บอกว่าถ้าท่านหาเงินมากองหาทองมาปู เต็มลาดผืนดินแล้ว นั่นแหละคือราคาของที่ดิน ก็พูดตัดความรำคาญว่างั้นเถอะ นึกว่าเจ้าเชษฐ์นึกว่าอนาถปิณฑิกะเศรษฐี หรือสุทัตตะ อุบาสกนั้นจะไม่สู้ ราคาที่สูงลิ่วอย่างนั้น แต่ความศรัทธาอยู่เหนือสิ่งอื่นใด อนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ขนเงินมากองขนทองมาปู พอเจ้าเชษฐ์เห็นความตั้งใจ ของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีอย่างเต็มเปี่ยม เหลือผืนดินอยู่ไม่มากนักที่ ยังไม่ได้ปูด้วยเงินด้วยทอง เจ้าเชษฐ์ก็เลยตกลงใหม่ ว่าเราจะขายที่นี้ให้ ผืนดินที่เหลืออยู่นี้ไม่ต้องเอาเงินมากองไม่ต้องเอาทองมาปูแล้ว แต่เวลาที่สร้างวัด ขอมีชื่อปรากฏอยู่ในวัดนั้นด้วย อนาถปิณฑิกะเศรษฐีใจกว้าง ไม่หวงบุญ อยากจะสร้างคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศล อย่างเดียว ไม่เอาหน้าไม่เอาตาใดๆแม้สร้างวัดหมดเงินไป54โกฏ ก็ยก ชื่อ วัดนั้นให้เป็นชื่อคนอื่น จึงชื่อว่าวัดเชตวัน และก็จะต่อท้ายด้วย อนาถปิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้สร้าง แต่ชื่อวัดนั้นเจ้าเชษฐ์ขอตั้งชื่อ ให้มีนามปรากฏ ด้วยผืนดินที่ เหลือนิดเดียวที่ยังไม่เอาเงินมากองเอาทองมาปู อนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ใจกว้าง ตั้งชื่อวัดว่าวัดพระเชตวัน มหาวิหารอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้สร้าง และอนาถปิณฑิกะเศรษฐีนี้ เป็นอุบาสกผู้มั่นคงในศาสนาเป็นพระโสดาบัน ลูกสาว เป็นพระสกทาคามี สูงกว่าตนเอง ขออภัยเป็นพระอนาคามี ก็มี แต่มีลูก คนเล็กเป็นลูกชายชื่อว่านายกาละ ไม่ยอมเข้าวัดเข้าวา ไม่ยอมไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า อนาถปิณฑิกเศรษฐี เป็นอุบาสกผู้มั่นคงในพระศาสนาก็เลยใช้อุบาย จ้างลูกไปฟังเทศน์ แม้ว่าลูกชายนั้นจะดื้อแม้ว่าลูกชายนั้นจะไม่เข้าสู่ศาสนาก็หาวิธี ให้ลูกเข้าวัด ก็เลยจ้างลูกไปฟังเทศน์ โดยนายกาละ ต้องการเงิน พ่อก็เอาเงินมาล่อ บอกว่าถ้าลูก ไป จะบอกว่าไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าลูกชายก็จะไม่ไป ก็ถามลูกว่าลูกอยากได้เงินไหม ถ้าลูกอยากได้เงิน พ่อจะให้เงินก็ต่อเมื่อลูกนั้น ไปถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้า ลูกชาย ก็อยากได้เงินก็นำปิ่นโตภัตตาหารไปถวายพระพุทธเจ้า ด้วยความเป็นเด็ก ไปถวายเสร็จแล้วก็รีบกลับมารับเงิน พอพ่อถามว่า พระพุทธเจ้าตรัสอะไรไหม บอกว่าไม่ ได้ตรัสอะไรเพราะลูกรีบกลับ พ่อก็เลยใช้อุบายเพิ่มขึ้น ว่าพรุ่งนี้ ให้ลูกไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ถวายภัตตาหารเสร็จแล้ว ฟังด้วยว่าพระองค์เทศอะไร พระองค์สั่งสอนอะไร แล้วพ่อจะให้เงินเพิ่ม ลูกอยากได้เงินก็ไป ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วก็นั่งฟังพระพุทธเจ้าแต่จิตไม่ได้มุ่งไปที่ธรรมะ คิดแต่อยากจะได้เงิน พอจิตไม่มุ่งฟังเทศมันก็ไม่จำมันก็ไม่เข้าถึงใจมาถึงบ้านพ่อถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องอะไรก็บอกจำไม่ได้ พ่อก็ไม่หมดความพยายาม บอกว่าพรุ่งนี้ให้ลูกไปถวายภัตตาหารนั่งฟังเทศแล้วจำให้ได้ว่าพระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไร แล้วพ่อจะให้เงินเพิ่ม อนาถบิณฑิกเศรษฐีใช้วิธีอย่างนี้ จนลูก ได้ฟังเทศพระพุทธเจ้า เพื่อแลกกับเงิน จนกระทั่งวันหนึ่งลูกชายคือนายกาละ ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเป็นโสดาบัน กลับมาบ้าน พระพุทธองค์ ก็เสด็จมาฉันภัตตาหารที่บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี พ่อคืออนาถปิณฑิกเศรษฐี เอาเงินให้ลูกชายเป็นค่าจ้างที่ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า แต่ลูกชายไม่รับ ที่ไม่รับนั้นเพราะว่า ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว เงินทองเป็นทรัพย์สินภายนอกไม่มีความสำคัญต่อตนเองแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสรับรองว่าอนาถปิณฑิกเศรษฐีต่อไปนี้ การละลูกชายของท่าน มีอริยทรัพย์ ก็คือเป็นพระอริยบุคคลแล้ว ไม่ต้องการโภคทรัพย์ภายนอกแล้ว สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย <coughs> นี่คือตัวอย่างของ พ่อแม่ที่จะต้องใส่ใจ ในลูกในหลานของตนเองแม้ลูกหลาน จะเป็นคนดื้อดึงไม่เข้าหาศาสนา แต่ถ้าพ่อแม่นั้น ใส่ใจในลูกหลานหาวิธีการที่จะให้ลูกเข้าวัด ศาสนาเริ่มต้นที่บ้านการทำบุญทำทานเริ่มต้นที่พ่อแม่อบรมสั่งสอน การศึกษาเริ่มต้นที่บ้าน การงานอาชีพเริ่มต้นที่พ่อแม่ ฝึกหัด ให้ลูก อนาถปิณฑิกเศรษฐีจึงเป็นตัวอย่างของพ่อแม่ ที่ใส่ใจในลูกหลาน แม้ลูกหลานจะดื้อ แม้ลูกหลานจะไม่สนใจในเรื่องศาสนาก็หาวิธี อันนี้เป็น บุคคลตัวอย่างอันหนึ่งที่ สอนลูก แม้ตัวเองสอนไม่ได้ ก็หาวิธีการหาครูบาอาจารย์ จ้างลูกไปฟังเทศน์ ให้เข้าวัดเข้าวา หาอุบาย ในการให้ลูกฟังเทศน์ฟังธรรม บางทีเราสอนลูกหลานเราไม่ได้ อาจจะด้วย เป็น บุญสัมพันธ์กรรมที่ ในอดีต ที่สร้างไว้มาปิดมาบัง ก็หาวิธี หา คนที่มีบุญสัมพันธ์หาคนที่ลูกหลานนั้นเชื่อฟัง เพื่อที่จะทำให้ ลูกหลานของเรานั้นเข้าหาวัดวาศาสนาและเป็นคนดีให้ได้เหมือนอย่างอนาถปิณฑิกเศรษฐีที่ยกมาเป็นตัวอย่าง อีกคนหนึ่งที่เจอกับแม่ดื้อ แม้ลูก บวชทั้งครอบครัวแต่แม่ไม่อนุโมทนา แต่ลูกหาวิธีจะทำยังไงให้แม่เข้าวัดทำยังไงให้แม่ได้พบกับพระรัตนตรัย บุคคลคนนั้นคือครอบครัวของพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรนั้น มีแม่ชื่อว่าสารีจักร คนอินเดีย เขาจะเรียก ชื่อลูกนั้นตามพ่อตามแม่ตามโคตร ชื่อเดิมของพระสารีบุตร ไม่ได้ชื่อว่าสารีบุตร แต่ท่านชื่อว่า อุปติสสะ คู่กับโกลิตะคือพระโมคคัลลานะ โมคคัลลานะ แม่ของท่านชื่อโมคคัลลี ก็ชื่อตามพ่อตามแม่ พระสารีบุตรแม่ชื่อสารีจักร ก็เป็นบุตรของนางสาลี แต่ชื่อเดิมของท่านคืออุปติสสะ ชื่อเดิมของพระโมคคัลลานะ คือโกลิตะ พอเข้ามาบวชแล้ว ชื่ออาจจะซ้ำกันหลายคน ต้องมีชื่อพ่อชื่อแม่ ติดมาด้วยชื่อโคตรชื่อนามวงตระกูลติดมาด้วย คนอินเดียสมัยนี้ ก็เช่นเดียวกัน ชื่อมันซ้ำๆกันชื่ออนันทะช้ำชื่อราหุลก็ไปซ้ำกับคนอื่น ก็จะมีต่อท้ายว่าเป็นลูกของใคร เพราะนั้นเวลาไปโรงพยาบาล อินเดียเขาจะถามชื่อพ่อชื่อแม่ เด็กไทยที่ไปเรียนหนังสืออยู่ประเทศอินเดียเวลาป่วย ไปตรวจ โรคที่โรงพยาบาลเขาก็จะถามว่าเป็นลูกใคร พ่อแม่ชื่ออะไร จะสมัครงานจะเข้าเรียนจะถามชื่อโคตรชื่อนามชื่อพ่อชื่อแม่ เพราะเป็น โบราณกาล ของอินเดียว่า ชื่อมันซ้ำกัน ก็จะมีชื่อพ่อชื่อแม่เพื่อเป็น หมุดหมายว่า คนนี้ชื่อนี้โคตรนี้นามสกุลนี้พ่อแม่ชื่อนี้ แม่ของพระสารีบุตรชื่อว่านางสารีจักร มีลูกผู้ชายก็บวชหมดมีลูกผู้หญิงก็บวชหมด พระสารีบุตร พระเรวัต เป็นต้น บวชหมด ผู้หญิงก็บวช ได้เป็นพระอริยบุคคลหมด แต่มารดาคือนางสารีจักรนี้ ไม่นับถือพระพุทธศาสนา ไปนับถือเทพเจ้าพระพรหมพระอินทร์ และก็มีความแค้นเคืองในใจว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นต้นเหตุให้วงตระกูลเสื่อมสูญเพราะพาพี่พาน้องออกบวชหมด พาพี่พาน้องออกบวชหมดเลย ก็ทำสัญญาในใจตัวเองว่าเมื่อไรสารีบุตรมาบ้าน จะ ต่อว่าว่าทำไมทำให้วงตระกูลนั้นเสื่อมสูญ ญาติโยมทั้งหลาย จนวาระสุดท้ายของชีวิตพระสารีบุตรท่านจะนิพพานอยู่แล้ว นิพพานตาไม่หลับ ตายไม่ได้ ถ้าไม่ได้โปรดแม่ ที่เป็น มิจฉาทิฏฐิ ท่านก็ลาพระพุทธองค์ จากเมืองสาวัตถี จะมานิพพานคือมาตายที่บ้านตัวเอง ที่เมืองนาลันทา ห่างกันพอสมควร ประมาณ200เกือบ200กว่ากิโลเมตร ในวันที่พระสารีบุตรมานิพพานนั้น ท่านป่วยหนัก มีพระจุนทะ ผู้เป็นน้องชาย ประคองเข้ามาบ้านเกิดเมืองนอน พอมารดาคือนางสารีจักร ทราบว่าสารีบุตรลูกชายเดินทางมาบ้าน นางก็ นึกเหมือนกับตอนที่ ลูกเป็นเด็กๆก็ไปถือไม้แส้มา หมายที่จะ เอามาตีให้จำว่า ทำไมนำพี่นำน้องออกบวชหมด แต่พอเห็นสารีบุตรลูกชาย ป่วยหนัก ความขุ่นเคืองในใจหายไปสิ้น นั่นคือจิตใจของพ่อของแม่ ไม่ถือโทษโกรธเคือง เพียงแต่น้อยใจว่าทำไม ลูกจึงออกบวชหมด ตามประสาของปุถุชน ที่หวังจะพึ่งลูกเมื่อบั้นปลายชีวิตตนเองเฒ่าชะแลแก่ชรา แต่พอเห็นลูกประสบกับ โรคภัยอย่างนั้น ความ เคืองแค้นในใจหายไปหมด นางสารีจักรก็นำพระสารีบุตรขึ้นไปบนบ้าน ขอปฏิบัติ ลูกเป็นวาระสุดท้ายก่อนที่ลูกจะตาย แต่พระสารีบุตรนั้นบอกว่ามีคนปฏิบัติลูกอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นภาระของแม่ พอถึงเวลาค่ำ แสง วุบวับเข้ามาแล้วก็หายไป ถึงเวลาดึกแสงสว่างสีเขียววาบมาแล้วก็หายไป พอถึงเวลารุ่งแจ้ง ก่อนพระสารีบุตรจะนิพพาน แสงเหมือนดวงอาทิตย์ สว่างจ้ากว่าตอนค่ำตอนดึก แล้วก็หายไป นางสารีจักผู้เป็นมารดาสงสัยว่าแสงนั้นคือแสงอะไร นางก็ ถามพระสารีบุตรว่าตอนหัวค่ำ แสงวุบวาบเข้ามาแล้วก็หายไปนั้นแสงอะไร พระสารีบุตร ก็ตอบมารดาว่านั่นคือแสงของ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มีพระ ท้าวเวสสุวรรณเป็นต้น มารดาว่าอ้าวท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นที่เคารพบูชาของคนอินเดีย ชาวชมพูทวีปนับถือท่านมาทำอะไร พระสารีบุตรบอกว่า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นั้น มาขอ นำกฐน อุจจาระปัสสาวะของลูกไปทิ้ง ของอาตมาภาพไปทิ้ง มารดา ตกใจว่าเทพที่ตนเองกราบไหว้ มาเป็นผู้รับใช้ลูกตนเองได้อย่างไร โอ้ลูกแม่นั้นยิ่งใหญ่กว่าท้าวจตุโลกบาลอีกหรือ พระสารีบุตรบอกว่าลูกไม่ยิ่งใหญ่หรอกอาจารย์ของลูกคือพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่กว่านั้น มารดาก็ เกิด ความอัศจรรย์ใจว่าเทพที่คนเคารพบูชานับถือลูกตนเองนับถือพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสารีบุตร ก็พูดเปรียบว่า ท้าวจตุโลกบาลก็เปรียบเสมือนเด็กวัด ขยม เด็กที่คอยรับใช้ พระเณรในวัดคอยกวาดวิหารลานเจดีย์ ท้าวจตุโลกบาลก็เป็นเทพที่คอยปกปักรักษาผืนแผ่นดินในวัดในวาในศาสนาให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม่ก็ถามว่าแล้วตอนดึกๆแสงสีเขียวๆสว่างกว่าตอนหัวค่ำนั้นคือแสงอะไร พระสารีบุตร ตอบแม่ว่าแสงนั้นคือแสงของพระอินทร์ ท้าวสักกะเทวราช ตัวเขียวๆ แสงสว่างกว่าเพราะบุญเยอะกว่าบุญมากกว่า แม่ก็ตกใจว่าพระอินทร์ที่แม่กราบไหว้บูชานั่นหรือ ใช่แล้วโยมแม่ ลูกแม่ใหญ่กว่าพระอินทร์อีกหรือ พระสารีบุตร พูดกับแม่ว่าลูกไม่ใหญ่หรอกอาจารย์ของลูกคือพระพุทธเจ้าใหญ่กว่า แม่ก็เกิดความซาบซึ้งในพระรัตนตรัยเพิ่มขึ้นแล้วแสงที่ สว่างจ้ากว่าแสงตอนหัวค่ำตอนดึก